วันพฤหัสค่ะ วันนี้อยู่สัตหีบครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาก เรามาลุ้นกันว่าฝนจะตกไหม แต่ว่าคลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาชมไม้ประดับ ข้างร้านกาแฟที่ปั๊มน้ำมันแถวถนน 332 นี่เองนะคะ เราไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างเริ่มต้นด้วยสนไล่ยุงสวยๆแบบนี้เขาก็นิยมปลูกนะคะ เป็นไม้ประดับที่สวยงามนะคะเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆดูท้องฟ้าสิ นี่ฝนน่าจะตกนะคะ ฝนน่าจะตกแล้วเขาก็จะมีเฟิร์นอยู่ด้านบน เฟิร์น 2-3 กอนะคะ มีหนวดฤาษีเขาฤาษีนะคะ แล้วนี่ค่ะเพื่อนๆ ด้านล่างเขาก็จะมี ดอกพุดจีบ นี่พุดจีบสีขาวๆ น่ารักน่ารัก แล้วนี่ค่ะ เดหลี เดหลีถ้ามีเป็นพุ่มเยอะๆมันจะสวยนะคะ นี่มีอยู่แค่ 2-3 ต้นเอ่ย เพื่อนๆแปลกใจใช่ไหมทำไมเรารู้จักชื่อ เพราะเราค้นหาด้วยกล้องของ Google จ้า เราอยู่ที่ไหนเราก็รู้จักดอกไม้นะจ๊ะ นี่พุดจีบสวยๆอีกต้นหนึ่ง สวยๆอีกต้น สนไล่ยุงนะคะ สนไล่ยุง แล้วนี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ ไม่ใช่เป็นปัญหาอีกต่อไป ชมพูฮาวาย ดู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  เป็นช่อ เป็นช่อ เป็นสีสัน สวยงามนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูโป๊ยเซียนด้านหน้านะคะ สวยมากเลย
เพื่อนๆดูโป๊ยเซียน สีสัน สีสันสวยแปลกตา อันนี้ก็จะออกเขียวๆ เขียวๆนะ ดอกกับใบนี่กลมกลืนกันมากเลยนะจ๊ะ อันนี้ออกแบบเหลืองๆชมพูปนกันนะคะ นี่ อันนี้ปนกัน ดูอันนี้ อันนี้ดอกใหญ่ อันนี้ดอกใหญ่ สีแดง สีแดงเข้มเลยนะคะ สีแดงเข้ม โอ้โห พาชมโป๊ยเซียนสวยๆนะ ปกติเห็นแต่ดอกจิ๋วๆนะคะ อันนี้สวยงามเลยนะคะ สวยงาม โอ้ ต้นนี้สีสวยมากค่ะ สีส้มสวยมาก สีชมพูสวยมาก สีสดมากเลย อันนี้ชมพูอ่อน ก็สวยงามไปอีกแบบนึงนะคะ สวยงามไปอีกแบบนึงค่ะ
มียางอินเดียต้นใหญ่ๆด้วยนะคะ วันนี้ก็พามาชมไม้ประดับสวยๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ